ช้างสุรินทร์สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว วิธีทำเล้าไก่นะครับ ด้วยเสายูคาลิปตัสนะครับ เราจะตัดท่อ 50 เมตรนะฮะฝังลงในดินนะครับ แล้วก็ เทปูนนะฮะเพื่อกันปลวกนะครับ แล้วก็ลงเสานะครับ เสายูคาลิปตัสนะฮะ เสาสูงความสูงข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะฮะ2 เมตร 2 เมตรครึ่งนะครับ2 เมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ ล็อก จากเสานี้ไปเสานูนฮะล็อกละ2 เมตร2 เมตรนะฮะทั้งหมด5เสาก็เป็น10 เมตรนะครับ ความกว้างนะฮะ10 เมตร นะฮะ เราจะเทปูนลงไปกันปลวกนะฮะไม่ให้ปลวกมันกินนะครับ กันปลวกทุกเสานะครับ <coughs> ตัดท่อพีทีลงไป50 เซนนะครับ แล้วก็ฝังลงไปแล้วก็เทด้วยปูนนะครับ แล้วปล่อยให้แห้งนะฮะ คืนหนึ่งแล้วก็มาลง <coughs> เสานะครับ ส่วนความ ยาวนะครับ ความยาวจากเสานี้นะฮะ จากเสานี้ไปข้างหลังนู้นนะครับ ความยาว3 เมตร 40นะครับ ส่วนเสาข้างล่างนะข้างหลังนะครับ ส่วนเสาข้างหลังนะครับ เสาข้างหลัง เห็นไหมฮะ เสาข้างหลัง2 เมตรนะฮะข้างหน้า2 เมตรครึ่งนะครับ นะฮะเพื่อมันจะได้ข้างหน้าจะสูงกว่านะครับ ข้างหลังจะได้ต่ำกว่า ข้างหลัง2 เมตรนะครับ ก็ยิงยาวเหมือนกันฮะ5ต้นนะครับ ส่วนล็อกละ2 เมตร2 เมตร2 เมตรนะฮะ2 เมตรนะครับ ทั้งหมด4ล็อกนะครับ5เสาเป็น4ล็อกนะครับ ก็จะออกมาคล้ายๆอันที่เสร็จเล้าที่เสร็จไปก่อนหน้านี้ฮะ จะออกแบบคล้ายๆกันนะฮะ นี่ครับ จะออกมา ประมาณนี้นะครับ จะออกมา อันนี้มุงด้วยหลังคา หญ้าคานะครับ นะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ รอแต่ไก่มาลงอันนี้ นะ อันนี้กำลังทำอยู่นะครับ นะฮะ ความสูงของเสาข้างหน้านะฮะ2 เมตรครึ่งนะฮะข้างหลัง2 เมตร นะฮะ ข้างหน้ามันต้องสูงกว่านะครับ แล้วเราก็ทำ ที่ กันฝนออกไปนะครับ ยื่นออกไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่างนี้ครับ ที่กันฝนออกไป นะฮะ วันนี้ก็จะได้ขึ้นคานแล้วครับ แล้วก็จะได้ปูหลังคานะครับ และตรงกลางก็จะเสริมเสาอีกเพื่อมันจะให้แข็งแรงนะฮะเพราะว่าถ้ายาวไปมันจะเจอลมเจอ พายุอะไรมันจะไม่ค่อยแข็งแรง ตรงกลางก็ต้องลงเสาอีกนะฮะ5ต้นนะครับ ลงเสาปุ๊บก็เทปูนนะครับ เพื่อกันปลวกเหมือนกัน นะ โอเคนะครับ ติดตามช้างสุรินทร์ฟาร์มนะครับ เร็วๆนี้นะครับ <coughs> ฟาร์มไก่ฟาร์มปูนาฟาร์มแมงดานะฮะไก่ไข่ไก่บ้านนะครับ อันนี้เราที่2แล้วนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ